Real Madrid ตัดสินใจแล้ว เรื่องอนาคต Trent Alexander Arnold หลังเปิดตัวไม่สวยในสเปน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เรามีประเด็นร้อนเกี่ยวกับอดีตกัปตันทีม Liverpool อย่าง Trent Alexander Arnold ที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับ Real Madrid เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เปิดตัวในลาลีกาได้ไม่ค่อยราบรื่นนัก จนเกิดข่าวลือว่าบางทีเขาอาจจะไม่เหมาะกับทีมของ Xabi Alonso ย้อนความกันสักนิดครับ เทรนต์ในวัย ยี่สิบหก ปี ตัดสินใจอำลา Liverpool หลังจากอยู่มาตลอดอาชีพ เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่กับราชันชุดขาว โดย Real Madrid ลงทุนจ่ายค่าตัวราว สิบ ล้านปอนด์เพื่อให้เขาพร้อมใช้งานทันทีในศึกสโมสรโลกช่วงซัมเมอร์ แต่สิ่งที่หลายคนจับตามองคือการเริ่มต้นที่ยากลำบาก เทรนต์มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งผลงานยังไม่คงเส้นคงวา ก่อนที่ในเกมเปิดสนามลาลีกากับโอซาซูนาเขาถูกวิจารณ์หนักเรื่องเกมรับ จนทำให้อลอนโซต้องหันกลับไปใช้ดานี่ Carvajal ในเกมถัดมากับเรอัลโอเบียโด ซึ่งมาดริดชนะไป สามต่อศูนย์ จากตรงนี้เองครับ สื่ออังกฤษบางสำนักก็เริ่มปล่อยข่าวว่าเทรนต์อาจจะโดนขายทิ้งตั้งแต่ปีแรก แต่รายงานล่าสุดจากมาค่าสื่อดังของสเปนยืนยันชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง มาดริดยังคงมองว่าเขาเป็นการเซ็นสัญญาเชิงยุทธศาสตร์ของสโมสร และจะเป็นนักเตะสำคัญที่สามารถกำหนดยุคใหม่ที่เบอร์นาเบลได้ ตรงนี้ต้องเข้าใจครับว่าการเปลี่ยนจากพรีเมียร์ลีกมาสู่ลาลีกาไม่ใช่เรื่องง่าย นักเตะอังกฤษหลายคนในอดีตก็เคยเจอช่วงปรับตัวยากๆมาแล้ว อย่างสตีฟแม็กมานามานเอง สมัยย้ายจาก Liverpool ไปมาดริดก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะยึดตำแหน่งได้ และสุดท้ายเขาก็กลายเป็นฮีโร่ในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำ สิ่งที่มาดริดทำตอนนี้คือการให้เวลาเทรนต์ปรับตัวทั้งในสนามและนอกสนาม ทั้งเรื่องวัฒนธรรม ภาษา รวมถึงระบบการเล่นที่อลอนโซวางไว้ เพราะอย่าลืมว่าเทรนต์ไม่ได้เป็นแบ็คขวาแบบธรรมดา เขาคือฟูลแบ็กที่เติมเกม สร้างสรรค์เกม และบางครั้งเล่นคล้ายมิดฟิลด์ด้วย ซึ่งตรงนี้เองที่อลอนโซมองว่าเทรนต์จะเข้ามาเติมเต็มทีมในระยะยาว มาค่ายังเสริมด้วยว่า แทนที่จะมองว่า Carvajal กับเทรนต์เป็นคู่แข่ง มาดริดกลับมองว่าทั้งคู่เสริมกันมากกว่า Carvajal มีประสบการณ์ เกมรับแน่น ส่วนเทรนต์มีคุณภาพการสร้างสรรค์เกมรุก ดังนั้นการ rotation หรือแม้กระทั่งการใช้ร่วมกันในบางแท็กติก ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ด้าน Xabi Alonso เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมกับโอเบียโดว่า เขามีนักเตะกว่า ยี่สิบ คนในทีม และจะพยายามใช้ทุกคนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ได้มีใครที่ตายตัวว่าเป็นตัวจริงตลอดเวลา หรือเป็นเพียงตัวสำรอง เขาต้องการให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสำคัญกับทีม ดังนั้นสรุปง่ายๆตอนนี้คือ มาดริดยังคงเชื่อมั่นในเทรนต์เต็มที่ ไม่มีการปล่อยตัว หรือมองว่าเขาเป็นนักเตะล้มเหลวแต่อย่างใด แต่สิ่งที่แฟนบอลควรเข้าใจคือ มันคือช่วงเวลาของการปรับตัว และความกดดันในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลย่อมหนักกว่าที่ Anfield หลายเท่า แฟนหงส์อย่างเราๆ คงมองด้วยความคิดถึงเหมือนกันครับ เพราะเทรนต์คือหนึ่งในผลผลิตที่ดีที่สุดของอะคาเดมี่ Liverpool แต่การได้เห็นเขาไปเผชิญความท้าทายใหม่ๆ ก็ทำให้เรารู้ว่า นี่คือการเดินทางอีกบทของนักเตะที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของทีม แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรครับ เทรนต์จะสามารถพิสูจน์ตัวเองในสเปนได้เหมือนที่สตีฟแม็กมานามานเคยทำหรือไม่ หรือระบบของมาดริดอาจจะไม่เหมาะกับสไตล์ของเขา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ นิวคาสเซิลสะดุดดีล Alexander Isak กดดันต่อเนื่อง Liverpool จับตาใกล้ชิด วันนี้เราจะพูดถึงข่าวร้อนที่เชื่อมโยงกันระหว่าง Newcastle United วูฟแฮมตัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ Liverpool เพราะประเด็นนี้มีชื่อของ Alexander Isak กองหน้าตัวเก่งทีมชาติสวีเดน เข้ามาอยู่ตรงกลางของความวุ่นวาย เริ่มจากฝั่งนิวคาสเซิลก่อนครับ มีรายงานว่าสาลิกาดง พยายามเสริมแนวรุกด้วยการไล่ล่า Jorgen Strand Larsen ศูนย์หน้าของ Wolves แต่ถึงตอนนี้ยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง สอง ครั้ง ก็ยังถูกปฏิเสธทั้งหมด ถึงแม้ว่านักเตะเองจะบอกกับสโมสรอย่างสุภาพว่าอยากย้ายไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คก็ตาม แต่เจฟชี ประธานของ Wolves ก็ยืนยันชัดเจนว่าการย้ายทีมเป็นไปไม่ได้ในตลาดซัมเมอร์นี้ การพลาดเป้าครั้งนี้ทำให้ความกดดันไปตกอยู่ที่นิวคาสเซิลโดยตรง เพราะในเวลาเดียวกัน Alexander Isak กำลังแสดงท่าทีชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการอยู่กับทีมต่อไป ย้อนความนิดหนึ่งครับ Liverpool เคยยื่นข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวอิซักเมื่อต้นซัมเมอร์ แต่ถูกปฏิเสธทันที ตอนนั้นแฟนหงส์หลายคนก็คิดว่าเรื่องคงจบแล้ว แต่ไม่ครับ เพราะกระแสยังไม่หายไปไหน ล่าสุดสถานการณ์เริ่มประทุขึ้นอีกครั้ง อิซักตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี ยังมีสัญญากับนิวคาสเซิลถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่เขาเลือกที่จะซ้อมคนเดียวไม่ร่วมซ้อมกับทีม นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเขาอยากย้ายออก และไม่เพียงเท่านั้น เมื่อสัปดาห์ก่อนเจ้าตัวออกแถลงการแรงๆ ระบุว่าคำสัญญาที่สโมสรเคยให้ไว้กับเขามันผิด และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนิวคาสเซิลไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้อีก พูดง่ายๆก็คือ ความไว้วางใจระหว่างทั้งสองฝ่ายมันแตกร้าวแล้วครับ รายงานจาก The Athletic ยังบอกอีกว่า ก่อนเกมที่นิวคาสเซิลเจอ Liverpool เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มีการนัดพบระหว่างอิซักกับผู้บริหารของสโมสร ซึ่งแน่นอนยิ่งตอกย้ำว่ามีปัญหาภายในจริง หลังจบเกมที่นิวคาสเซิลแพ้ Liverpool สองต่อ สาม นักข่าวก็ถาม Eddie Howe เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ซึ่งเขาตอบแบบตรงไปตรงมาว่า เขาไม่ได้เข้าร่วมการพูดคุยรายละเอียดใด ๆ เพราะต้องโฟกัสกับการเตรียมทีม และทุ่มพลังทั้งหมดให้กับนักเตะที่ยังอยากเล่นให้นิวคาสเซิล Eddie Howe พูดต่อว่า ทีมต้องการความชัดเจน ต้องเดินไปข้างหน้า และอยากให้การเล่าเรื่องเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่สร้างบรรยากาศเชิงบวกมากกว่า เขายอมรับว่าช่วงนี้ทีมเจอผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง แม้จะเล่นดี สอง นัด แต่เก็บมาได้แค่แต้มเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือ ในขณะที่นิวคาสเซิลกำลังหาตัวแทนกองหน้าไม่สำเร็จ อิซักกลับเดินเกมกดดันเพื่อย้ายทีม และฝั่ง Liverpool เองก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะเขายังเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของตลาดซัมเมอร์นี้ ต้องไม่ลืมครับว่า Liverpool เพิ่งเข้าสู่ยุคใหม่กับ Arne Slot ซึ่งทีมกำลังต้องการกองหน้าที่สามารถเป็นตัวหลักระยะยาวได้ และด้วยความคุณภาพของอิซัค ทั้งความสูงใหญ่ การคุมบอลและความคมในการจบสกอร์ มันตรงกับสิ่งที่หงส์แดงกำลังตามหา แต่คำถามใหญ่คือ Liverpool พร้อมจะยอมจ่ายเกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์หรือไม่ และนิวคาสเซิลจะยอมปล่อยกองหน้าคนสำคัญในช่วงเวลาที่พวกเขายังหาตัวแทนไม่ได้หรือเปล่า เรื่องนี้ยังอีกยาวครับ แต่สิ่งที่เห็นชัดๆ คือ อิซักกับนิวคาสเซิลไม่เหมือนเดิมแล้ว และหากสถานการณ์ยังตึงแบบนี้ ตลาดก่อนปิดอาจเกิดดีลพลิกล็อกขึ้นก็เป็นได้ แล้วแฟนหงส์คิดยังไงครับ ถ้าเลือกได้ คุณอยากเห็น Liverpool ทุ่มซื้อตัวอิซักมาร่วมทีม หรือควรหาทางเลือกอื่นที่ราคาย่อมเยาวกว่า คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ
Rio Ngumoha เซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรก รายได้เท่าไหร่ Liverpool วางโครงสร้างอย่างไรกับดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด เราจะพูดถึงหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในถิ่น Anfield นั่นคือ Rio Ngumoha ปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งอายุครบ สิบเจ็ด ปี และกำลังจะได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับ Liverpool หลายคนคงจำชื่อเขาได้จากเกมบิ๊กแมตช์กับนิวคาสเซิลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะงูโมฮากลายเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับ Liverpool ทั้งที่อายุเพียง สิบหก ปี สามร้อยหกสิบเอ็ด วัน และนั่นทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่ง ที่นี้ครับคำถามที่แฟนบอลสงสัยกันเยอะคือ เมื่อเซ็นสัญญาอาชีพแล้ว งูโมฮาจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ปัจจุบันงูโมฮายังอยู่ในสถานะนักเรียนทุนของสถาบันเยาวชน Liverpool เขาได้รับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขปกติสำหรับนักเตะเยาวชน แต่เมื่อเขาอายุครบ สิบเจ็ด ปี และสามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้แล้ว ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นปีละไม่เกิน ห้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งนี่เป็นนโยบายของสโมสรที่วางโดยอเล็กซ์ อิงเกิลทอปผู้อำนวยการอะคาเดมี่ที่เน้นชัดว่า Liverpool จะไม่ยอมให้ดาวรุ่งได้เงินเกินกรอบที่กำหนด เพื่อป้องกันการโตเร็วเกินไป ทั้งในสนามและนอกสนาม ถึงขนาดมีการกำหนดเลยครับว่า นักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพ จะห้ามมีรถยนต์ที่เกิน หนึ่งจุดสาม ลิตรอีกด้วย ซึ่งสะท้อนว่าสโมสรต้องการให้เด็กๆ ค่อยๆ เติบโต ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวและความรับผิดชอบ ไม่ใช่ได้เงินก้อนใหญ่แล้วหลงทาง
สัญญาใหม่ของงูโมฮาจะมีระยะเวลาสูงสุดคือ สาม ปี ตามกฎของฟีฟ่าเกี่ยวกับสัญญาอาชีพแรกของนักเตะอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งนั่นหมายความว่าสัญญาของเขาจะสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบแปด พอดี ต้องยอมรับครับว่าการก้าวกระโดดของงูโมฮาเร็วมาก เพราะเขาเพิ่งย้ายจากเชลซีมาอยู่กับ Liverpool เมื่อปีที่แล้ว และได้รับการจับตามองจาก John Terry ตำนานสิงห์บลู ที่ถึงขั้นทำนายไว้ว่า งูโมฮาจะกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อป และดูเหมือนว่าคำทำนายนั้นกำลังจะเป็นจริง ในเกมกับนิวคาสเซิลเราได้เห็นถึงความมั่นใจและวุฒิภาวะของเขา แม้อายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด ปีเต็ม เขาลงสนามในช่วงท้ายเกม แต่กลับสร้างจังหวะเด็ดขาด และยิงประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้อย ได้อย่างเฉียบคม หลังเกม เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทีที่น่าประทับใจ เขาบอกว่าการได้ยินเสียงแฟนบอลตะโกนชื่อเขา มันเป็นเรื่องบ้าไปแล้ว แต่เขาก็ย้ำชัดว่าต้องไม่หลงไปกับเสียงเหล่านั้น เพราะสิ่งสำคัญคือการฝึกซ้อมหนัก ร้อยครั้งในสนามซ้อม นั่นแสดงถึงความคิดที่โตเกินวัยจริง ๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไม Liverpool ถึงมั่นใจมาก และรีบเซ็นสัญญาอาชีพให้กับงูโมฮาทันทีที่เขามีสิทธิ์ตามอายุครบ สิบเจ็ด ปี สำหรับแฟนหงส์อย่างเราๆ อาจรู้สึกว่า หนึ่งพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันดูน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับศักยภาพของเขา แต่จริงๆ แล้วนี่คือสิ่งที่ Liverpool วางระบบไว้อย่างฉลาด เพื่อไม่ให้ดาวรุ่งถูกกดดันด้วยตัวเลขมหาศาลเร็วเกินไป และหากเขาพัฒนาต่อเนื่อง อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ค่าเหนื่อยของงูโมฮาอาจพุ่งไปไกลกว่านี้หลายเท่าตัว คำถามที่อยากฝากให้แฟนๆ คิดกันคือ คุณเห็นด้วยกับนโยบายของ Liverpool ที่ค่อยๆ ปั้นดาวรุ่งด้วยโครงสร้างค่าเหนื่อยแบบเข้มงวด หรือคิดว่าควรให้รางวัลมากกว่านี้กับนักเตะที่พิสูจน์ฝีเท้าแล้ว Liverpool พลิกเกม สนใจนิโคลัส แจ็กสัน สามสิบสอง ล้านปอนด์ หากดีลอิซักล่ม เรามีข่าวใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้าย ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอล Liverpool อย่างแน่นอนครับ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ชื่อของ Alexander Isak กองหน้าตัวเก่งของ Newcastle United เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ Liverpool ต้องการคว้ามาเสริมทัพให้ได้ ก่อนตลาดปิดในวันจันทร์นี้ แต่ปัญหาคือนิวคาสเซิลยังคงยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่ขายกองหน้าทีมชาติสวีเดนออกไปง่ายๆ แม้เจ้าตัวจะส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการย้ายออก และเมื่อเวลานับถอยหลังใกล้เส้นตายเข้าไปทุกที ทางเลือกอื่นก็เริ่มถูกพูดถึง ล่าสุด รายงานจากเดอะเทเลกราฟโดยแมตต์ลอเปิดเผยว่า Liverpool อาจเบนเป้าหมายไปที่นิโคลัส แจ็กสันศูนย์หน้าของเชลซี ที่ปัจจุบันมีค่าตัวประมาณ สามสิบสอง ล้านปอนด์ เรื่องนี้ต้องบอกว่าทำเอาหลายคนแปลกใจ เพราะแจ็กสันไม่ใช่ชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยนักในตลาดซัมเมอร์นี้ สาเหตุเพราะเจ้าตัวเพิ่งย้ายจากบียาเรอัลมาเชลซีเมื่อ สอง ปีก่อน และยังมีสัญญาระยะยาวอยู่กับทีม แต่ผลงานของเขาก็จัดว่าขึ้นขึ้นลงลงใช้คำนี้ได้เลยครับ ถ้าดูสถิติรวม แจ็คสันยิงไปแล้ว สามสิบ ประตูจาก แปดสิบเอ็ด เกม ถือว่าไม่น้อย แต่สิ่งที่แฟนเชลซีถกเถียงกันมาตลอดก็คือ ความสม่ำเสมอและการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย หลายครั้งที่เขาทำได้ยอดเยี่ยม แต่ก็มีจังหวะพลาดง่ายๆ ให้เห็นบ่อย จนทำให้แฟนบอลหงุดหงิด ที่น่าสนใจคือเทียรี อองรี ตำนานอาร์เซนอลเคยพูดถึงแจ็คสันไว้ว่า เขาอยู่บนเส้นทางที่จะกลายเป็นกองหน้าที่แท้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง สถิติจาก The Athletic ก็ระบุว่า ฤดูกาลแรกของเขาที่พรีเมียร์ลีก แจ็คสันเป็นผู้เล่นที่พลาดโอกาสทองมากที่สุดในลีก นั่นสะท้อนถึงความไม่แน่นอนในฟอร์มการเล่น ทีนี้ลองเทียบกับดาร์วินนูนเยส ที่เพิ่งถูก Liverpool ขายออกไป กองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ แม้แฟนหงส์จำนวนมากจะรักเขา แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาการใช้โอกาสไม่คุ้มค่ายังเป็นข้อถกเถียงเสมอ การไปดึงแจ็คสันเข้ามาแทน อาจกลายเป็นความเสี่ยงซ้ำ หรือบางทีอาจเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่ถ้าสำเร็จก็อาจทำให้เราได้กองหน้าที่พัฒนา จนกลายเป็นตัวอันตรายระดับท็อปได้เหมือนกัน อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ เชลซียังไม่รีบตัดสินใจปล่อยแจ็คสันออกไปทันที พวกเขากำลังรอดูสถานการณ์ของอิซักก่อนว่านิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่ง Liverpool จะบีบให้ต้องเคลื่อนไหวในโค้งสุดท้ายหรือไม่ ซึ่งหมายความว่าหงส์แดงอาจต้องรอจนถึงช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายของตลาด ถึงจะรู้ว่าโอกาสนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ถ้ามองในแง่กลยุทธ์ Liverpool ยังคงมุ่งมั่นกับอิซัคเป็นตัวเลือกแรก แต่หากดีลล่มจริงๆ การหันไปหาแจ็คสันก็อาจเป็นการแก้สถานการณ์แบบฉุกเฉิน ซึ่งถามว่าคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นดีลที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะแจ็คสันมีทั้งศักยภาพและจุดอ่อนที่ชัดเจน แต่ด้วยอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขายังมีเวลาพัฒนาตัวเองได้อีกมาก คำถามคือ Liverpool ควรเสี่ยงดึงเข้ามาหรือเปล่า หรือควรยอมรอไปหาตัวเลือกที่มั่นคงกว่านี้ในตลาดหน้า อันนี้ก็ต้องรอดูการตัดสินใจของริชาร์ดฮิวส์และทีมงานครับ
Liverpool เอาชนะแมนยูไนเต็ด เสื้อหงส์แดงขายดีที่สุดที่สนามบินแมนเชสเตอร์ ผมมีข่าวที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ในสนามฟุตบอล แต่เป็นนอกสนามที่บอกเลยว่าสะท้อนภาพลักษณ์และพลังแฟนบอล Liverpool ได้ชัดเจนทีเดียว ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า Liverpool สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องคะแนนในตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเรื่องยอดขายเสื้อฟุตบอลที่สนามบินแมนเชสเตอร์ ใช่ครับ ทุกท่านฟังไม่ผิด เสื้อเหย้าสีแดงเพลิงของ Liverpool ได้กลายเป็นเสื้อฟุตบอลที่ขายดีที่สุดที่สนามบินแมนเชสเตอร์ ชนะทั้งยูไนเต็ดที่เป็นทีมบ้านเกิด และแมนซิตี้ที่เพิ่งประสบความสำเร็จต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลัง
โดยข้อมูลเผยว่า อันดับหนึ่งคือเสื้อเหย้าสีแดงของ Liverpool ตามมาด้วยอันดับ สอง ที่น่าประหลาดใจไม่แพ้กัน คือเสื้อเยือนสีน้ำเงินของลีดส์ยูไนเต็ด ส่วนอันดับ สาม คือเสื้อเหย้าสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่เสื้อที่ขายดีที่สุดของแมนซิตี้คือชุดเยือนสีดำซึ่งอยู่อันดับที่ หก เท่านั้นเองครับ ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูไนเต็ดเคยครองอันดับหนึ่งในยอดขายที่สนามบิน แต่หลังจากซีซั่นที่ยากลำบาก ผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจ ปีนี้จึงถูก Liverpool แซงขึ้นมาแทน ริชาร์ด แจ็กสัน ผู้อำนวยการฝ่ายค้าปลีกของสนามบินแมนเชสเตอร์ออกมาเผยว่า เราคาดว่า Liverpool จะทำยอดขายได้ดีอยู่แล้ว แต่การขายมากกว่า สอง ทีมเมืองแมนเชสเตอร์ที่สนามบินบ้านตัวเอง ถือว่าน่าประหลาดใจมาก เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แม้แต่ผู้จัดการสนามบินเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นครับ ถ้าลองมองให้ลึกกว่านั้น นี่คือการสะท้อนให้เห็นว่า ฐานแฟนบอล Liverpool กว้างใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในเมอร์ซี่ไซด์แต่ยังรวมถึงนักท่องเที่ยว แฟนบอลต่างชาติ และคนที่ผ่านสนามบินแมนเชสเตอร์ด้วย พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าคุณจะบินไปไหน คุณอาจเห็นเสื้อหงส์แดงเต็มไปหมด อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ช่วงเวลาเดียวกันนี้ Liverpool เพิ่งเปิดตัวร้านค้าสโมสร Anfield สเตเดียมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ขยายพื้นที่เป็นเกือบ สองหมื่น ตารางฟุต มีสินค้าให้เลือกกว่าพันรายการ ตั้งแต่เสื้อผ้า แก้วน้ำ ไปจนถึงของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งตรงนี้สะท้อนว่าทางสโมสรจริงจังกับการสร้างรายได้เชิงพาณิชย์มากขึ้น และยังมีการประกาศหมายเลขเสื้อของผู้เล่นใหม่ เช่น ฟลอเรียน เวียส ที่ได้เบอร์ เจ็ด ต่อจากตำนานอย่างเซอร์เคนนี่ ดาวกริช และลุยส์ ดีอาส นี่ก็ยิ่งกระตุ้นยอดขายเข้าไปใหญ่ เพราะแฟนบอลมักรีบซื้อเสื้อเบอร์ใหม่ทันทีที่ประกาศออกมา สำหรับผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องยอดขาย แต่คือภาพลักษณ์ของสโมสร Liverpool ที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับแมนยูไนเต็ดที่ยังหาความมั่นคงไม่ได้ และแม้ซิตี้จะประสบความสำเร็จในสนาม แต่ในเชิงความนิยม เสื้อแข่งยังตามหลังอยู่หลายช่วงตัว แฟนหงส์ครับ ลองคิดดูสิครับ ที่สนามบินบ้านของคู่แข่ง เสื้อของเราเป็นเบอร์หนึ่งแซงพวกเขาทั้งสองทีมได้ มันสะท้อนความเป็นทีมมหาชนของ Liverpool จริง ๆ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเหตุผลที่แฟน ๆ เลือกซื้อเสื้อ Liverpool มากกว่าคู่แข่ง เป็นเพราะดีไซน์สวยกว่า ผลงานในสนาม หรือเพราะความเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์เข้มข้น มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ ยูฟ่าปรับเวลาเตะรอบชิง ยู ซี แอล ครั้งใหญ่ ส่งผลอย่างไรกับแฟนหงส์แล้วเรามีข่าวใหญ่ที่แฟนบอลโดยเฉพาะแฟน Liverpool ต้องฟังให้ดีครับ เพราะยูฟ่า ยู เอฟ ซี เพิ่งออกมาประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เกี่ยวกับการจัดการแข่งขัน นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ปกติแล้วเราคุ้นชินกันใช่ไหมครับ วันนัดชิง ยู ซี แอล จะเริ่มเตะกันตอน สาม ทุ่มตามเวลายุโรปกลาง หรือ ยี่สิบ เอ็ด ศูนย์ศูนย์ ซี อี ที ซึ่งตรงกับประมาณตีสองตามเวลาบ้านเราในเมืองไทย เรียกได้ว่าใครอยากดูสดก็ต้องอดหลับอดนอนรอจนตาแดงกันเป็นแถว แต่ปีนี้ยูฟ่าประกาศแล้วครับว่า นัดชิงชนะเลิศจะเริ่มเตะเร็วกว่าปกติถึง สาม ชั่วโมง หมายความว่าจาก สาม ทุ่มจะมาเริ่มตอน หก โมงเย็นตามเวลา ซี อี ที หรือก็คือประมาณ ห้า ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งสำหรับแฟนบอลบ้านเราต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใจดีมาก เพราะทำให้เราดูจบเกมแบบไม่ต้องนอนเช้า เหตุผลที่ยูฟ่าตัดสินใจเปลี่ยน ยูฟ่าออกมาชี้แจงว่า การเลื่อนเวลาเตะเร็วกว่าปกติ มีเป้าหมายเพื่อ หนึ่ง ปรับปรุงประสบการณ์วันแข่งขันให้แฟนบอล สอง ลดปัญหาการเดินทางและความล่าช้าหลังจบเกม สาม ทำให้ครอบครัวและเด็กๆ มีโอกาสเข้าถึงเกมใหญ่ที่สุดของสโมสรยุโรปได้ง่ายขึ้น ถ้าใครยังจำได้ ยูฟ่าเคยมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครั้งหนึ่งมาแล้ว ตอนปี สองพันสิบ ที่ย้ายรอบชิงจากวันพุธมาเป็นวันเสาร์ เพื่อเปิดโอกาสให้แฟนบอลทั่วโลกเข้าถึงง่ายขึ้น คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับอีกก้าวหนึ่งครับ ผลกระทบต่อแฟน Liverpool สำหรับแฟนหงส์แดงอย่างเราๆ ข่าวนี้ถือว่าดีมาก เพราะฤดูกาลนี้ทีมของ Arne Slot กำลังทำผลงานได้น่าจับตา และมีโอกาสสูงที่จะไปถึงรอบลึกๆ ในถ้วยยุโรป การได้เวลาแข่งขันที่เหมาะสมขึ้น ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องการดูบอล แต่ยังสร้างบรรยากาศที่แฟนบอลทั่วโลกสามารถร่วมเชียร์ได้พร้อมกัน โดยรอบชิงปีนี้จะจัดขึ้นที่สนามปุสกัสอารีนาในบูดาเปสต์ จุผู้ชมได้กว่า หกหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งที่นั่นเองเคยเป็นเจ้าภาพในยูโร สองพันยี่สิบ และยังเคยจัดรอบชิงยูโรปาลีกปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว ชื่อสนามตั้งตามตำนานลูกหนังฮังการี เฟเรนซ์ ปุสกาส ผู้เคยคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพกับ Real Madrid และยังเป็นนักเตะคนเดียวที่ทำแฮตทริกได้ถึง สอง ครั้งในรอบชิงชนะเลิศ การเปลี่ยนเวลาลงสนามครั้งนี้ไม่ได้กระทบแค่แฟนบอล แต่ยังมีผลทางเศรษฐกิจด้วยครับ หนึ่ง เมืองเจ้าภาพจะได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะแฟนบอลสามารถจัดการเวลาเดินทางได้สะดวก สอง ผู้สนับสนุนและถ่ายทอดสด ก็ได้เรตติ้งในช่วงเวลาที่แฟนบอลในหลายประเทศเข้าถึงง่ายขึ้น สาม ส่วนสโมสรที่เข้าชิง ก็อาจได้บรรยากาศในสนามที่สดใส และครอบครัวแฟนบอลเข้ามาชมมากขึ้น ทั้งหมดนี้สะท้อนว่ายูฟ่าพยายามปรับตัวให้ฟุตบอลยังคงเป็นกีฬาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ใช่เกมใหญ่ที่ดูได้ยากในยามวิกาล แล้วเพื่อนๆคิดยังไงครับกับการที่รอบชิง ยู ซี แอล จะเตะเร็วขึ้น สาม ชั่วโมง มันทำให้คุณสะดวกขึ้นจริงหรือเปล่า หรือคิดว่าความขลังของนัดชิงควรจะอยู่ตอนดึกเหมือนเดิม คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงส์แดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุย แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Liverpool เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ You never walk alone.